สมาชิกวุฒิสภาค้านเร่งตั้งประธานวุฒิสภา ขณะที่สุเทพนำม็อบประชาธิปัตย์บุกรัฐสภาเพื่อกดดันสมาชิกวุฒิสภา และสนับสนุนตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 7 การประชุมวุฒิสภาวันนี้มีวาระการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของนางสาวสุภาปิยจิติที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในคณะกรรมการปปช.โดยเป็นการประชุมและลงคะแนนแบบลับ ข้างมากเสียงเห็นชอบให้นางสาวสุภาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการปปช.ด้วยคะแนนเสียง 122 เสียงต่อ 19 เสียง และไม่ออกเสียง 4 เสียง ทั้งนี้มีบัตรเสียจำนวน 2 ใบ จากนั้นวุฒิสภาได้หยิบยกญัตติการเสนอให้เลือกประธานวุฒิสภา รองประธานวุฒิสภา และคณะกรรมาธิการสามัญ 22 คณะขึ้นมาพิจารณา โดยผู้ที่ชิงตำแหน่งมี 3 คนประกอบด้วย นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 พลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์ สวสรรหา และนายจองชัยเที่ยงธรรม สวสุพรรณบุรี อย่างไรก็ตามกลุ่มสวเหนือและอีสานก็จะพิปรายให้ที่ประชุมเห็นว่าระเบียบวาระในส่วนนี้ไม่ถูกต้องหากต้องการเลือกประธานก็ต้องมีการเสนอยติขึ้นมาใหม่ และต้องมีการเสนอล่วงหน้าก่อนที่จะบรรจุเป็นวาระการประชุมในครั้งต่อไป เพราะถือเป็นยติสำคัญที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานต้องแสดงวิสัยทัศน์ต่อเพื่อนสมาชิกก่อน และล่าสุดยังอยู่ระหว่างการอภิปรายสนับสนุนว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้มีการเลือกประธานวุฒิสภาในสมัยวิสามัญก่อนที่จะลงมติในช่วงค่ำวันนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆที่รัฐสภานั้นนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์พร้อมด้วยแกนนำได้นำมวลชนเคลื่อนขบวนมาถึงอาคารรัฐสภา จากนั้นนายสุเทพพร้อมด้วยแกนนำได้เข้ายื่นหนังสือต่อนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 และได้มีการร่วมหารือกันนานกว่า 1 ชั่วโมง ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าประเด็นที่มีการหารือก็คือการขอความร่วมมือจากสมาชิกวุฒิสภาให้หารือเลือกนายกรัฐมนตรีคนกลางตามรัฐธรรมนูญมาตรา 7 จากนั้นนายสุเทพจึงเดินทางกลับ